วู้ลูกใหญ่มากเลย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่ เราพามาดูเอาอันลูกนี้ ลูกอะไร
เลมอน
เลมอนเหรอเฮ้ยเลมอนเป็นแบบนี้เหรอ
อ้าว
เฮ้ยไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่มะนาวเหรอ
ใช่เหรอ เลมอน
เลมอนอะไรเพราะว่ามันใหญ่กว่ามะนาว
อืมโอ้โหลูกเลมอน จะมากินตามกระแสนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ตามกระแสเมื่อเมื่อเมื่อมาวิดีโอเมื่อ คลิปอ้อ น้ำปะขา คลิปตามกระแสแล้วมาใจมาแสงมาเลย อ้าวเดี๋ยวทอดนะ คลิปนี้เราจะมาตามกระแสนะคะ แบบว่า เออ ความซุกซนของน้องบัวฟองจะกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าน้องอะไม่ได้ซุกซนมานานใส่นานแล้วนะคะ รู้สึกแบบว่าไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ วันนี้จะมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยว วันนี้จะมาตามกระแสโด่งดังในโซเชียลแบบโอ้ my god อะไรประมาณนี้เลยอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มะม่วงหลาน เด็ดให้ ต้นมะม่วงเพิ่งเล็กๆเองนะ ถ้าพอหลานเห็นค่ะ อืม หมูเข้าเหรอ กินมะม่วงโชว์เลย
มะม่วงก็ลูกใหญ่มาก
วันนี้คือ ฝนตก ฝนตกทุกวันเลยนะคะ เพิ่งหยุดวันนี้แล้วก็อากาศร้อนมากในตอนนี้นะ โอ้โห อันนี้คือตามกระแสใน ติ๊กต็อก คือแบบว่าเขากิน เออเขากิน <laughs> เขากินตอนเวลาแบบว่า เราพอพอเราเห็นอะมันเห็นเวลาแบบดึกๆไงทุกคน มันก็เลยแบบน้ำลายไหลมาจะกินยั่วทุกคน คลิปนี้อาจจะแบบว่าทุกคนอาจจะเห็นในตอนดึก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  <laughs> อันนี้ไม่ใช่ตามกระแสอันนี้นะ นี่ทุกคนไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวเราจะกินของเปรี้ยวโชว์เอง แล้วเดี๋ยวเราจะไปตามกระแสโด่งดังที่แบบว่า โอ๊ยโอ๊ย ที่แบบทุกคนทำตามแบบโอ้โหเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวว่าจะเป็นอะไร อือหือ เปรี้ยวๆแต่อร่อย
<laughs> สีหน้าคืออร่อย
อือหือ อันที่ตามกระแสของเรานะคะ ก็จะมี อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไร ทางนี้จะเรียกว่าศาสตร์เสือ
สื่อ
นะคะ แล้วก็เราจะแบบว่าทุกคนเคยเห็นไหม มันดังมากในตอนนี้นะคะ แล้วก็เอาไป ข้างใน
ไปทำไม
เราจะกระโดดเข้าในนี้นะ จะจะจมไหม ทุกคนเชื่อไหมว่า คิดว่าจะจมไหม
อืมจม
แล้วว่าจม
จม แค่แบบ เอาเสิร์ฟไปปูก็คือไม่รอดแล้วอะ
ร้อน อากาศร้อนนะคะ อยากจะเล่นน้ำ นะ เขาจะกระโดดแบบ ในคลิปนั้นน่ะ เขาจะกระโดดแล้วก็ ไปอยู่บนนี้แล้วก็มันไม่จมอ่ะทุกคน ทุกคนเชื่อไหม คือน้องไม่เชื่อแบบ เหมือนมันจะจมนะ แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่จม แต่ว่าน้องอาจจะจมเพราะว่า อ้วน <laughs> โอเค อ่า คลิปนี้ก็แบบว่าทำให้น้องเอ่อทำให้น้องบูฟองไม่สงสัยไม่ได้นะคะ มันทำให้น้อง น้องบูฟองสงสัยว่าเออมันสามารถทำได้หรออ่ะพูดถูกไหมเนี่ย เออสามารถทำได้หรอ จะมาลองดูนะคะ แล้วก็ลองลุ้นพร้อมกันนะทุกคน นี่เดี๋ยวไม่กล้ากระโดดอะไม่กล้าสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเอามาเข้ามานิดนึง
โล
อ่ะน้องเหมยก็ลงไปแล้ว แบบใจกล้าๆนะคะ
จะกล้ากูกลัว
<laughs> ใจกล้าๆนะคะ ตามกระแส
เอ้ยขาเป็นไงขาเป็นไง
เออวินหลัง แล้วก็ฮักตั้งแบบหนึ่ง
ได้เหรอ
สองไออ่าน ฉันจะอ่านไหนวะ
อืมไม่ถ้าเหยียบตรงนี้มันจะบินไปมันจะไม่เข้านั่นเพราะว่ามันไกลกัน
เออ มาเป็นช่างเป็นกระเฮ็ดยันนี่ อ่ะ หนึ่งสอง
โอ้โหไม่กล้า
เร็วเอาไป
มันมันลึกไหม
ไม่ลึก ทีนี้มันลึกไง หนึ่ง
ถอดไว้ก่อน
เดี๋ยวเอ้ยไอ้เหี้ยช่างอ๋อ
ถอดไว้
ถอนถอนมันก็มาตก
โอเค
หนึ่งสองสามว้ายได้จริงนะ เฮ้ย
ใจกล้าจริงๆน้องเหมย บอกเลยเอ้ย
เอ้ยแต่ก็จมไม่ใช่ไม่เห็นแบบนั้นนะ เออเราเอาเวียนเวียนนะ
มันไม่จมเลยเนาะ
ฮะ
มันไม่จมเลยดูดิ
เออเธอทำให้น้ำมันเข้าข้างในแล้วไง เดี๋ยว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 
โห
ออกมาก่อนมาใจต้องลุกก่อนลุกหนังไอ้ก่อนเอาขาหย่อนออกมา
ดูสิ
ยางออกมาเออ เออออกมามันลึกเลยว่ะลึกอยู่วะ
โอ้โห
เอาลองอีกครั้งลองอีกครั้งแบบต้องอามืออาขาเอาเอาเอาออกมาจากนี่ดิ
โอ้โหหนาวเลย
เฮ้ยไม่จมจริงด้วยอ่ะน้องเหมยไม่จมไม่จมเนี่ยน้ำอยู่ข้างในเต็มแล้วไม่จม
จมแล้วค่ะไม่จมนะคะ
จมแล้วมัน จมอยู่นิดๆแต่ว่ามันไม่จมเลยอะเนาะมันก็ลอยอยู่แต่ว่าน้องเหมยมันเออทำแบบ
ทำให้แพ้ โดนหนักนิดนึง
ไม่ใช่
มันเอาน้ำเขา
อืมอามืออาขาไงต้องอามืออาขาอ่ะลองใหม่ลองใหม่นะ
เดี๋ยวนะ
ครั้งแรกครั้งแรกเหมยเดี๋ยวต่อเลยน้องบัวฟองจะเป็นยังไง หนึ่งสองสาม โอ้โห
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิมอุ้ยไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่แต่ก็
เอ้ยอย่าพิเศษน้ำข้างในมันเอาเหอะ เอ้ยเออเอออยู่ที่สองครั้งละจมละโอ้จมแบบ
โอ้โห
เดี๋ยวถึงด่านน้องบัวพองลองดูซิว่าจะจมแบบเยอะกว่าน้องเหมยไหม โอเค ผ่านไปตลกว่า หนึ่งสอง
หนึ่ง
เฮ้ยไม่กล้า
สอง สาม
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
กล้าไหม
ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
ทุ่มมาเลยมึง หนึ่ง สอง
ใจว่าแสงจะมาดู
เร็ว
ใจมามา ใจไม่กล้า
เร็วเรียวๆค่ะเรียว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 
แป๊บนึงให้ใจมันแสงมาเตยดิ
แล้วแต่ รู้สึกยังไง
ใจมาเตยที่มา หนึ่ง
สอง สาม
ปากกาไงมันรู้สึกได้ออกเหมือนจมใช่ไหม
นั่นไงเมื่อกี้หนูก็รู้สึกงั้น
เหรอ เหรอ
ใช่ กล้าไหม
ค่ะ
เร็วๆ
ไม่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 นะ
เมื่อกี้หนูก็เป็นอย่างนั้น
ไม่ไม่ใจกล้ามากเลยอะ
ไม่ต้องกระโดดลงไปอีกแบบกระโดดอยู่ตรงนี้ก็กระโดดเข้าไป
อะไรอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยหนาว
คือใจใจเราอ๋อใจวูบแล้วแบบเอาเอาไปนะเอาไปนะแบบ
อ่า อยู่บนนี้แล้วกระโดดไป
โอ้ไม่ได้เดี๋ยวทางไง เดี๋ยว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 คอยดู เอาใหม่แก้ตัว
ฮะเด้แก้มือแก้มือ
แก้ตัวแบบนี้น้ำไม่เข้าแน่นอน น้ำไม่เข้าแน่นอน
โอ้โหแน่นอนนะมั่นใจ
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์คอยดูนะ
มุใจคิดได้
ใจที่เขีย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่หนูไม่มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
จ้า
ฮะเนี่ย
ขึ้นไม่ได้ ว้า โอเค มา ลองดูอีกครั้งนะ
หนึ่งสองสาม เอายังไม่ถึงเลยกรีดก่อน
ใช่ มันนั่นที่นั่นมันลื่นอ่ะ เฮ้ยสวยสวยร้อย ร้อยสี่ร้อยสี่ ไม่ลอย
น้องบัวฟองพลัดตกน้ำหนอง
ไอ้เซไม่เซเดี๋ยวแป๊บนึงเอาน้ำออกกันเอาน้ำออกไม่ได้ ยิ่งลึกอ่ะ
เขาก่อนที่ที่ได้ดึกที่ที่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแบบนอนสบายๆอยู่ข้างบน
นอนสบายสบาย
ว่าอีกเรื่องการอะไรเขากับที่ที่
เอาตอนนี้จะนอนสบายๆ ขอลองอีกครั้งนะ ขอลองแบบในนี้เลย
หนึ่งสอง เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ไม่ใช่อะไรเลย น้ำเข้าข้างในอีกว้ายเหมือนลึก
ก็เตือนไม่หนู
ลึก
เขาทะลอยอะไรเออถ้าน้ำเข้าในมันดีไรอ่ะ แต่นี่มันทำ
น้ำ
อย่าทำเลยนะคะเล่นแบบตามกระแสเนี่ย <laughs> หนาวเลยตอนนี้คือจะบอกว่าอ่าอันนี้คือความสนุกสนานนะคะก็ตามกระแสแบบว่าเออมันทำได้จริงหรือเปล่าเนาะเราก็อยากจะแบบว่า สนุกเหมือนเขาอะช่วงนี้มันก็ร้อนๆนะคะพอแบบพอเล่นดูอะ จมค่ะไม่ใช่ว่าตัวน้อง เออตัวน้องใหญ่แหละแล้วก็น้องเหมยยังจมเลยนะคะเพราะว่าเราไม่กระโดดไม่เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะคะตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะ เฮ้ยอะไรคะเนี่ย เครื่องดับ คืองงค่ะ เอ้า อย่างนี้ สตาร์ทไม่ได้ เสียงอะไรก็ไม่ได้ยิน เงียบ เงียบ กุญแจก็มี อยู่นี่ แต่มันสตาร์ทไม่ติด มันจะตามหาคุณพ่อแล้วล่ะ <laughs> เป็นอะไรอีกเนี่ย เป็นอะไรอีกก็ไม่รู้ ทำให้เครียด ต้องออกโทรหาพ่อแล้วล่ะทุกคน เมื่อไหร่ อีบอโทรหาอีปอกเหรอ <sighs> เหนื่อยสตาร์ทไม่ติด มาอย่างสวยกับอย่างบาน้อยตกน้ำ <laughs> เปียกน้ำนะคะแล้วอีกอย่างคือ ตอนมาขับรถมานะคะตอนกลับขับมอเตอร์ไซค์กลับ <laughs> เพราะอะไรเพราะว่า เมื่อกี้สตาร์ทไม่ติดเนาะแล้วก็อีกอย่างคือคุณพ่อกับคุณพ่อมาดูนะคะแล้วก็เอาอันแบตเตอรี่มาชาร์จเอ่อชาร์จไฟนะคะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวพ่อก็โทรหาน้องนั้นเพราะว่าน้องกลับก่อนน้องเอามอเตอร์ไซค์คุณพ่อ กลับก่อนนะคะเพราะว่าโอ๊ยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะรถเป็นอะไรไม่รู้อันนี้ก็ สตาร์ทไม่ติดแล้วก็เหมือนเครื่องดับไว้อะเครื่องดับแบบไม่มีอะไรแบบ ไม่มีเสียงอะไรเลยแล้วก็อะไรไม่แจ้งข้างหน้าอ่าข้างหน้าเหมือนน้องถ่ายให้ดูเมื่อกี้ไงมันไม่แจ้งอะไรเลยนะ คือเพราะอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไปค่ะ ตอนนี้เราจะลุยไป <laughs> ขโมย <laughs> ขโมยอะไรล่ะ วันนี้คือ อันนี้มันจะเป็นสวนพอเราขับมอเตอร์ไซค์มาเห็นนะคะ มันจะมีสวนพี่เขาเอ่อพี่ที่เรามาปลูกวันก่อนนั่นน่ะ พี่สาวอะที่ยังสอนนะคะ แล้วก็มาเห็นเขาปลูกแตงไว้นะคะ จะมีหรือเปล่าเราจะไปไปเอานะ <laughs> อยากกินแตงกวาแตงกวา ไป มีจริงด้วยทุกคน แตง อ่ะมันจะแก่แล้วนะคะมันก็เหลืองแล้ว มีแค่ น้อยนิดเดียวเองนะ ไม่ค่อยมีแล้ว เขาเรียกว่าวายแล้ว วายก็คือแบบว่า เหมือนเช่นแบบ ทางนี้เขาจะเรียกว่าวายวายเยา ก็คือแบบว่าแตงแบบ เขาจะปลูกเป็นช่วงไง แล้วก็มันหมดแล้วแบบนี้ไงทุกคน เนี่ยได้สามลูก ไม่มีไม่มี ไปกลับบ้าน นี่นะคะ ก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้เนาะก็จะแบบว่า เซ็งๆนิดนึงอารมณ์เสียนิดนึง <laughs> อารมณ์เสียอีกแล้วถ้ารถแบบสตาร์ทไม่ติดนี่อารมณ์เสียตลอดเลยนะคะ ก็ สนุกสนานนิดนึงตอนแรกนะ ข้างหลังก็คือแบบกลับบ้านไม่ได้ก็อารมณ์เสียเนาะคือ จะว่าตามกระแสในวันนี้ก็สนุกนะคะ คือเป็นยังไงไม่รู้ เป็นยังไงบ้างน้องเหมย
โอเคหนาว
หนาวโอเค
<laughs> หนาว
<laughs> ค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ